เชื่อมกระแส หรือจูนจิต ผ่านลมหายใจของเรา จากลมหายใจและความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึกตัวในขณะนี้ เรากำลังเชื่อมต่อการเข้าถึงจิตใต้สำนึกโดยตรงในขณะนี้จิตใต้สำนึกของเราได้เชื่อมต่อกับจักรวาลสมบูรณ์แบบ 100% แล้ว เราจะได้รับข้อมูลและความรู้จากจักรวาลเราจะได้รับความ รู้สึกและความเข้าใจชีวิต ในระบบดิจิทัลในระบบของ การเชื่อมต่ออัตโนมัติทั่วทั้งจักรวาล เราจะใช้ชีวิต ด้วยรหัสลับของความอุดมสมบูรณ์ ด้วยรหัส ลับของความเป็นมหาเศรษฐีด้วยรหัสลับของ คนรวยด้วยรหัสลับของเศรษฐีผู้ใจบุญด้วยรหัสลับของจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความสุขและ สติปัญญาเราจะใช้รหัสลับของชีวิตด้วยการเข้าถึงชีวิตที่ล้ำเลิศและ ประเสริฐสุด นี่คือการเข้าถึง รหัสปฏิบัติการ ของการจูนจิต Super Tuning ซึ่งเป็น ระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ ที่ทำให้เราทุกคนก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วที่สุด ที่เริ่มต้นจากความรู้สึกและพลังอำนาจลึกลับที่เราสามารถค้นพบ และปลดปล่อยมันออกมาในรูปแบบของความสำเร็จและ การใช้ชีวิต ที่เราเรียกว่าการจูนจิต Original Tuning คือการจูนรหัสลับของ DNA รหัสลับของยีนรหัสลับของ ความรู้สึกของจิตใต้สำนึก ให้เกิดการสั่นสะเทือนและเปล่งอานุภาพออกมา ด้วยความเป็นผู้สูงสุด คือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณคือการค้นพบวิธีการใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดคือการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดคือการเข้าถึงกฎแห่งจักรวาลคือการเข้าถึง กฎแห่งชีวิตและความสำเร็จ คือการเข้าถึงความรู้สึกที่สุดยอดที่สุดแห่งการใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้และนี่คือ Super Tuning ระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ ที่พวกเราทุกคน กำลัง เรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกัน